ก็มาขึ้นรถมาก็ไกลด้วยนะข้ามจังหวัดมาเลยอ่ะ คือคือที่เราอยู่ปัจจุบันนี่นะ อ่าคนที่ออกไปที่สี่กอนี่นะคนที่ออกย้ายฝั่งเนี่ย แทบจะไม่มีละมีอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นก็ยังเดิมๆอยู่ เออก็มีไม่กี่คนเราตรงนี้ก็มีแค่นี้แหละ มีไม่เยอะ เออแต่ว่าคนรอบนอกอะมีอยู่ แต่ว่าเวลาถึงเวลาถึงช่วงที่จะมาเนี่ยไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า เออเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เอฟ ซี คนอื่นก็น่าจะมา เหมือนกับที่เราไป เอ่อ อะไรอ่ะ เราไปงานองค์ปู่อ่ะ เอฟ ซี ก็มา เออไปงานองค์ปู่ เอฟ ซี ก็มา เออมา มาที่ลานองค์ปู่เนาะมาก็หลายคนก็เห็นหลายคนเขาเป็น YouTube เหมือนกัน แต่ก็ช่องเล็กๆช่องไม่ใหญ่แต่เขาก็มาด้วยใจมาด้วยใจ เออ แต่ว่าครั้งนี้ ที่จะไปให้กำลังใจเนี่ยก็คิดว่าเขาก็น่าจะไป น่าจะมาแหละเพราะว่าเขามีรถส่วนตัวมั่งอะไรมั่งใช่ไหมเขาก็ไปได้อยู่แล้วเออก็ไปกัน สมัยก่อนนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะโอ้โหสนุกสนานทีเดียว เหมือนไปงานวัดเลยเหมือนไปงานผ้าป่ากฐินเลยเออคนเยอะอย่างนั้นเลย อืมข้าวของก็ขายดีด้วยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้ออะไรอ่ะ เอ่อเดี๋ยวซื้อของเลี้ยงนะครับ ร้านเอ่อที่รถเข็นเนี่ยมาทีไรก็หมดเออนะ ทั้งเหมาทั้งกินกันโอ้นะครับ เอฟ ซี สนุกช่วงนั้นนะเออสนุกสนานกันทีเดียวแต่ปัจจุบันก็น่าจะน้อยลง น้อยลงแต่ก็ไม่มีปัญหานะ เอฟ ซี น้อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เออแต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่แต่ฝั่งนู้นเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะ <laughs> ณปัจจุบันนี้นะ นะณปัจจุบันที่เห็นเห็นที่รู้ๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยน่าจะน้อยมากหรืออาจจะแทบจะไม่มีเลยล่ะเอาจริงๆเพราะอะไรเพราะก็ไปทำข่าวอื่นไงเขาไปเขาไปทำข่าวอื่นแล้วแล้ววิวเขาก็ดีกว่า อ่ะ วิวดีกว่าดีกว่ามานั่งเอ่อแซะกันด่ากันเดี๋ยวก็โดนคดี นะ เออมันก็ไม่ work แล้ววิวก็ไม่ได้เยอะ เพราะมันเพราะว่า เอฟ ซี กลุ่มเดียวกันไง เอฟ ซี ไม่ได้เยอะไงกลุ่มเดียวกันเขาก็วนเวียนดูให้มั่งนิดๆหน่อยๆแต่ แต่ถ้าไปทำข่าวอื่นเนี่ย เอฟ ซี เปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะ เอฟ ซี ก็เปลี่ยนใหม่อ่าคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปดูเยอะ เขาก็ไม่มาแล้ว เออปัจจุบันนี้แอดพูดได้เลยเวลาถ้าเกิด มาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มาก็ได้ อาจจะมีอย่าง อย่าง YouTube ฝั่งลุงเนี่ยอาจจะมีอยู่แล้วแล้วก็มีนักข่าวเออนักข่าวก็มาอย่างเงี้ย เออก็จะมีไม่เยอะหรอกฝั่งนู้นนะ ยิ่งเป็นชนกลุ่มน้อยยิ่งน้อยลงไปใหญ่พี่น้อยลงไปเยอะ ไม่เหมือนก่อนแล้ว เออไม่เหมือนก่อนจริงๆเดี๋ยวนี้ผิดใจกันมีปัญหากันนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นไม่ควรนะ เอฟ ซี เนี่ยบอกเลยเลยว่า เรื่องการด่าทอกันเนี่ยนะไม่ควรเลยนะอืมเกิดปัญหาเกิดประเด็นเกิดมากมายอ่ะ เออสู้ เอาไปแล้วก็เสียเงินเสียเวลานะครับมาคิดได้ตอนหลังก็สาย <laughs> สายไปแล้ว เอฟ ซี มาคิดบอกว่าโอ้ไม่ไม่อยากจะไปด่าด่าทำไมเหนื่อยใจด้วยนะ เฮ้ยถ้าคิดได้แบบนี้แต่แรกๆมันก็โอเคสิใช่ไหมล่ะแล้วมาคิดตอนนี้เพื่อ นะ เออมาคิดตอนนี้ทำไม คิดก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันโดนไปแล้วไง เอฟ ซี โดนไปแล้วเขาขึ้นแท่นไปแล้วไง เออเอาไปตั้งไปแล้วเป็นตุ๊กตาแล้วไง ก็ต้องดำเนินการสินะมาคิดได้ตอนนี้เออตอนแรกทำไมไม่คิดล่ะ ใช่ไหม อืม ขึ้นศาลเดือนไหนเหรอ ปีนี้นะแอดพูดเป็นปีดีกว่าอย่าไปพูดเป็นเดือนแอดเดี๋ยวมันไม่ใกล้เคียง แต่ที่แอดคาดเดานะอาจจะเป็นกลางปีหรือไม่ก็ค่อนไปทาง อ่าทางข้างบนไม่จะมาทางข้างล่างนะ อ่าสมมติว่า พฤษภาใช่ไหม กับมิถุนาไปอย่างเงี้ยอ้าวมิถุนาไม่ได้ก็ ถัดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยกรกฎาหรืออะไรก็ว่ากันไปไล่ไป แต่แอดว่าคงจะไม่เกินปีนี้หรอก นะมันไม่ข้ามปีหรอกมันเป็นปีนี้แต่ว่าน่าจะเป็นกลางปีหรือหรือถัดขึ้นไปสักหน่อยหนึ่ง มันก็ได้ระยะเวลาอยู่นะก็หลายเดือนเข้ามานี่ก็เป็นปีนะ แอดว่าเนี่ยมันเป็นปีเหมือนกันนะเดี๋ยวก็ผ่านไปอีกสักหน่อยก็เป็นปีแล้ว อืมอันนี้ยังไม่ถึงปีดีมั้งเออประมาณนั้นนะครับ อีกสักหน่อยก็จะเป็นปีเพราะว่าอุทธรณ์ก็ประมาณเป็นปีนี่แหละ อ่าคดีทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออเป็นปีเหมือนกันกว่าจะสู้กันได้ แต่พอฎีกาก็ก็จะไม่นานเท่าไหร่นะถ้าฎีกาก็ก็ไม่ได้นานมากเออก็จะลุ้นกันต่อไปลุ้นตรงอุทธรณ์นี่แหละ เออจะออกแบบ อะไรยังไงตรงไหนนะครับ แต่ก็ มีคนออกมาพูดนู่นนี่นั่นมันไม่มีประโยชน์เลยพูดไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไร มันเข้าสู่ขบวนการไปแล้ว คุณพูด ดึงมีแรงจูงใจ กับ เอฟ ซี เนี่ยแต่ก็ไม่มีผลกับ เรื่องราวข้างในไงเออ ในศาลไทฟงไม่เกี่ยวกันกับคนข้างนอกที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เกี่ยวกัน เออเห็นไหมไม่เกี่ยวกันเพราะอะไรก็คือ มันคนละเรื่อง คนละอย่างคนละประเด็น คุณก็สาวมาสิ เขาก็ไม่ได้เอาไปเป็น เป็นหลักฐานซะที่ไหนนะครับ คุณเล่ามาเขาก็ไม่ได้เป็นเป็นหลักฐาน ไม่ว่าฝั่งไหนแหละ เล่ามาก็ไม่ได้เป็นหลักฐานเลย เพราะหลักฐานมันมีของมันอยู่แล้ว หลักฐานมันมี อ่า เอาของเก่าอ่ะ มียังไงก็ใช้อย่างนั้นไปนะ แก้ไขก็เอาไปพิจารณา เขาก็จะไปตึกตองให้ดี อ่า ก็แล้วแต่ข้างบนนั่นแหละนะ เราก็ปล่อยสู่ขบวนการไป เราก็พูดได้ พูดข้างล่างก็พูด ความคิดเห็นของตัวเองไม่เกี่ยวกับใคร เราต้องใช้วิธีนี้นะ พูดคือความคิดเห็นของตัวเอง ไม่มีการ อ่า ไปพูดพาดพิงคนไหนฝ่ายไหน เราเข้าใจของเราเองแค่นี้ บางเงี้ย <coughs> ว่าผิดถูกยังไงอะไรอย่างนี้ไง อืม แต่คอยดูนะครับ ก็ดูกันไป แต่ที่แน่ๆนะครับ มันหนาว <laughs> เออ หนาวมาก เย็น สิบสี่องศาไม่หนาวก็แปลกนะครับ คุณ คุณวันนะ คุณวันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยเนาะ เอฟ ซี เนาะ ทักทายกันไป ยิ่งอยู่ยิ่งนานยิ่งหนาวนะครับ เออ อย่างดีๆมีเตาขึ้นมาข้างบนเนาะ เอาเตาอังโล่นะครับ มาฝิงไฟข้างบนเนี่ยเนาะ ในกระท่อมมาเนาะ ทำไมก็เรียบร้อยนะครับ สวัสดี <laughs> เออ นะ ปิ้งทำเป็นกินหมูกระทะอยู่ข้างบนนี่เนาะ เจริญเลยนะ งานนี้ เออ สะเก็ดไฟร่วงใส่ทีเดียวก็สวัสดีแล้วนะครับ งานนี้ก็ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ บอกได้เลย ไม่ดีแท้นะครับ อืม หน้าเนี้ย หมูกระทะดีเพราะอะไรอ่ะ ก็ปิ้งย่างมันร้อนใช่ไหมล่ะ เออ เราก็ไปนั่งกินย่างไปด้วยกินไปด้วยนะ มันจะ work ถ้าหน้าหนาวนะ เออ ไม่ผิด ไม่ผิดหวังก็คือหมูทะ แต่กินบ่อยก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดี เออ กินบ่อยไม่ดี คือเปลืองเงินด้วยล่ะนะ <laughs> แล้วก็มันเป็นอาหารแบบนั้นนะนะ เออ มันเบื่อ ปิ้งย่างมันเบื่อ อืม ยิ่งเนื้อหมูยิ่งอะไรเนี่ย ไม่สามชงสามชั้นเนี่ยไม่ค่อยกินแล้ว กินน้อย กินชิ้นสองชิ้นพอ ไม่เยอะ ช่วงนี้ชักเลยเริ่มขาดทุนแล้วเราไปกินหมูกระทะเนี่ย ถ้ากินบ่อยๆขาดทุนเริ่มกินขาดทุนเออ ถ้าหิวไปก็กินได้เยอะนิดนึง แต่ว่ากินไม่ได้เยอะหรอก ได้นิดหน่อย กินผักกินอะไรไปอย่างนั้น เพราะอะไรมัน มันอาจจะเบื่อหรืออิ่มไปเกินไปเนี่ย แล้วก็กินบ่อยมันก็จะเบื่อนะครับ นานๆกินได้มันได้อยู่นะครับ สักเดือนสองเดือนสามเดือนไม่หน่อยกินครั้งก็พอได้ กินบ่อยไม่ดีนะครับ มันเป็นไขมันเยอะ เออ อาหารคอเลสเตอรอลทางนั้นก็มีเยอะแยะนะครับ เอฟ ซี กินน้ำพริกปลาเนี่ยนะครับ เน้นเลยพริกกับปลาเนี่ย น้ำพริกปลาเนี่ย work ที่สุดแล้ว อ่ะ ก็ว่ากันนะครับ ได้ข่าวว่ามีคนจะไป อ่า อะไรนะ ชัยนาทเหรอ <laughs> เออ นะ ชัยนาทนะ เอฟ ซี นะ โอ้โห มันไม่ใกล้นะ แอดบอกได้เลยนะ ชัยนาทน่าจะอยู่ใกล้ๆ อ่า ชัยนาท ตากฟ้า ตาคี นครสวรรค์ อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่แถบๆนั้นนะครับ เออ แถบๆทางนู้น จากนี่ไปไกลมากนะ ก็ไกลเลยล่ะนะ คนละฟากฟ้า คนละฟากฝั่ง ว่าง่ายๆ ทางนู้นมันแถบจะขึ้นเหนือนะครับ แถบขึ้นเหนือ เออ แล้วอยู่ทางนี้อีสานนะ เอ็นซีลองคิดดูดิ มันคนละขั้วเลย ไกล ขับรถตัด ตัดเส้นทาง ขับรถตัดเส้นทาง แน่นอนนะครับ เออ ก็เตรียมน้ำมันไว้นะครับ เอ่อ ประมาณสัก หกเจ็ดร้อยกิโลขึ้นไปนั่นแหละ นะ เตรียมเส้นทาง เตรียมเงินไว้อย่างเดียว ขับรถไปนี่นะ โอกาไกล ถ้าไม่รู้เส้นทางก็อันตรายพอสมควร อ่า อันตราย แล้วยิ่งแม่นอกไส้ก็ยิ่งสาปแช่งทุกวันด้วยนะ <coughs> เออ สาปแช่งว่าเปรี้ยบุญ เปรี้ยบุญของมันเนี่ยนะ มันสาปแช่งทุกวัน <coughs> เพราะตอนนี้มันมีคนเจ็บป่วยตุยกันด้วยไง ในฝั่งเนี้ยนะ อืม มี มันก็เลยเอามาเป็นประเด็นเนี่ย เอามา เอามาโยงเข้าหากันนะครับ ว่าสาเหตุ สาเหตุก็คือมาจากลุงนั่นแหละ เอาง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ สาเหตุมาจากตรงนี้เท่านั้น ไม่รู้มันเอามาโยงได้ยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ เอามาโยงเข้าหากันนะครับ คนตุยนี่มันก็ถึงวาระเนาะ เราไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอก คนเรามันต้องมีเจ็บป่วยถูกไหมล่ะ เจ็บป่วยก็ล้มตายมันก็เรื่องเป็นเรื่องที่ธรรมชาติที่สุดแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดเด็กหรือว่า อ่า ยังไม่ถึงอายุไขเนี่ยนะ ยังเล็กๆอยู่เนี่ย ก็คืออุบัติเหตุ อุบัติเหตุเกิดได้ไหม ได้ ถ้าคนประมาท ไม่ใช่โรคเวรโรคกรรมนะ อุบัติเหตุเนี่ย เขาเรียกว่าประมาท เราเราจะต้องทำอะไรเราต้องประเมินความเสี่ยงก่อน เอฟ ซี แต่ก็อย่างว่าแหละคนเด็กเนี่ย เขาไม่ได้ประเมินหรอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายหรือไม่หรือยังไงถูกไหม เออ ถ้าถ้าไม่ได้มามีการประเมินก่อนถ้าเรา ถ้าเราเข้าไปอยู่ในโอกาสสุ่มเสี่ยงมันก็มีโอกาสที่จะอุบัติเหตุได้ อ่าอย่างสมมติว่า อ่าเราจะไปพายเรือเนี่ยเราอย่างน้อยต้องมีชูชีพถูกไหม เพื่อ safety เอาใส่เสื้อชูชีพไว้ มันก็ช่วยได้ อ่าเห็นไหม มันก็ไม่จม เออมันก็ยังลอยได้มันพยุงตัวได้แล้วกันเสื้อชูชีพอ่ะ มันก็ไม่ทำให้จมอ่ะพลิกคว่ำพลิกหงายก็สบายลอยคออยู่ได้ยาวเลย ไม่จมลงไปแน่นอน อันนั้นก็คือช่วยได้ ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นถ้าไปเล่นน้ำเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยเรือมันไม่มีปัญหานู่นนี่นั่นไม่ใช่มันอาจจะมีเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง safety ก็คือ ก็ใส่เสื้อชูชีพเข้าไว้ ก็เหมือนกันขึ้นรถขึ้นลาอะไรอย่างนี้นะ เออมันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอ่ะไม่เราไม่ทำ อ่าความประมาทคนอื่นเขาก็ประมาทใส่เรา อ่าเห็นไหม เอออย่างเราวิ่งมาเฉยๆแม่ไม่รู้คนเมาขับรถมาจากไหนมันมาชนเนี่ยนั่นนั้นก็เป็นอุบัติเหตุซึ่งเราก็ระมัดระวังแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจนได้ อืมเป็นเรื่อง ที่มันไม่ควรเกิดนะครับแต่ว่ามันเกิดเพราะว่าคนที่มัน กระทำคือประมาท นะเขาเรียกประมาทเลยนะ มันต้องมีการประเมินจะทำอะไรก็ได้ประเมินประเมินว่ามันจะมีอุบัติเหตุหรือไม่ หรือเราทำงานคนเดียวเนี่ยเอาไม้เออเออเอาบันไดมาพาดเนี่ย เพื่อขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟหรือทำอะไรก็แล้วแต่ คนเดียวนะ ถามว่าสุ่มเสี่ยงไหมเสี่ยงสิ ถ้าบันไดหักมาหรือบันไดลื่นลงมาเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ตกลงมาก็ขาแข้งหัก อย่างธรรมดาธรรมดาก็เจ็บตัวไป ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้ว่าทำงาน ไปหาคนมาเป็นอยู่เป็นเพื่อนก็คือคอยจับให้คอยอะไรให้มันก็จะดีขึ้นเออก็จะสบายขึ้นก็คือความมั่นใจก็จะมีเยอะ เพราะมีคนอยู่คนดูแล เพราะฉะนั้นการทำงานมันต้องมีคนอยู่ด้วยถ้าทำคนเดียวอันตรายนะแอดบอกเลยเลยอันตราย อ่า เพราะฉะนั้นก็อย่าอันไหนที่ไม่เสี่ยงเราก็ไม่เสี่ยงไง แล้วโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็มีน้อยลงเออประมาณนั้นนะครับ เงียบเลยนะครับคุณปิ่นทวนนะครับอ่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับยามดึกๆเออบางคนก็นอนฟังนะครับ อ่านอนนอนฟังก็คือ เอามือถือนะ เออ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวโค้งตรงคอโค้งแล้วก็ มันก็เกาะกับไอ้จอทีไอ้จอโทรศัพท์ใช่ไหมก็นอนดูบางคนไม่ดูหรอกหลับไปแล้ว นะ หลับไปแล้ว เออ ปล่อยให้ ปล่อยให้ไอ้ ไอ้เนี่ยดู โทรศัพท์ดู จนกระทั่งโทรศัพท์เนี่ย เดี๋ยวนี้ระบบใหม่ๆ ระบบใหม่ๆเนี่ย มันจะตัด <coughs> มันจะตัดทำการของมันเองก็คือ ดูไปสักสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ย มันตัดเลย ยังอยู่ใช่ไหมโอ้ยังอยู่เนาะเออขอบคุณมากนะครับ คุณโยโย่ยังอยู่นะ มันตัดเลย มันตัดแล้วก็มันบอกพักสายตาได้แล้ว มันว่างั้นมันขึ้นโชว์เลย พักสายตาได้แล้ว เออ มันว่าอย่างนั้น